แม่หม้ายผู้เงียบเหงาขอให้คนรับใช้มาช่วยทำงานเพียงแค่หนึ่งครั้ง แต่ใครจะรู้ ว่างานครั้งนั้นจะเปิดประตูสู่อดีตอันมืดมิดที่เธออยากลืม เมื่อเสียงจากอดีตเริ่มดังขึ้นอีกครั้งและเงาในบ้านไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ ทำไมสามีที่ตายไปแล้วถึงกลับมาหาเธออีกครั้ง อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบจะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ แม่หม้ายชื่อมาลัยอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่กลางหมู่บ้านเงียบสงัด หลังจากสามีเสียไปบ้านทั้งหลังเหมือนเย็นเยียบไร้วิญญาณ ทุกเช้าเธอตื่นมาพร้อมเสียงนาฬิกาเก่าที่เดินไม่ตรงเวลา ฝุ่นจับหนาเหนือโต๊ะไม้ที่ยังมีรูปถ่ายของสามียืนยิ้มอยู่ วันหนึ่งมาลัยรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก เธอจึงจ้างคนรับใช้ชั่วคราวชื่อพจน์มาช่วยทำความสะอาดบ้าน พจน์เป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใบหน้าเรียบเฉย แต่สายตาของเขาเหมือนแฝงบางอย่างที่ยากจะอ่านออก เมื่อพจน์เดินเข้ามาในบ้านมาลัยรู้สึกถึงอากาศที่เปลี่ยนไปทันที กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเก่าๆจากไม้แห้งลอยอยู่ในอากาศ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระจกแตกส่องลงบนพื้นไม้สีเข้ม เงาของพจน์ทอดยาวราวกับเงาคนที่สองในบ้าน พจน์เริ่มกวาดพื้นอย่างเงียบๆ เสียงกวาดไม้กระทบพื้นดังก้องในห้องโล่ง มาลัยนั่งมองเขาพลางรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ แต่ลึกๆเธอกลับรู้สึกสั่นไหวทุกครั้งที่สายตาของพจน์หันมามอง พอถึงช่วงบ่ายพจน์ถามเสียงเรียบ คุณมาลัยอยากให้ผมช่วยอะไรอีกไหมครับ น้ำเสียงของเขานุ่มแต่เย็นเยียบอย่างประหลาด มาลัยลังเลก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มเศร้า ช่วยฉันยกของขึ้นห้องบนหน่อยได้ไหม บันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาทุกครั้งที่ทั้งสองก้าวขึ้นไป อากาศข้างบนอบอ้าวเหมือนถูกกักไว้หลายปี ผ้าม่านสีซีดปลิวช้าๆตามแรงลมที่ลอดเข้ามา มาลัยเดินนำพจน์เดินตามอย่างเงียบงัน เมื่อมาถึงห้องนอนเก่าของสามี มาลัยหยุดนิ่งอยู่หน้าประตู เธอลูบลูกบิดเบาๆก่อนเปิดเข้าไป กลิ่นน้ำหอมของสามีเก่ายังหลงเหลือเฟนจางๆ เตียงไม้ยังคงมีผ้าห่มเดิมที่เธอไม่เคยกล้าเปลี่ยน พจน์ยืนอยู่ข้างหลังเงียบสนิท มาลัยหันกลับมามองเขายังคงจ้องอยู่ที่เตียง สายตานั้นนิ่งแต่มันเหมือนมีบางสิ่งกำลังไหววูบในนั้น หัวใจของมาลัยเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เธอยื่นมือจะหยิบกล่องไม้บนโต๊ะ แต่พจน์ยื่นมือมาช่วยโดยไม่พูดอะไร มือของเขาเย็นจัดจนมาลัยสะดุ้ง เธอเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นรอยยิ้มบางอย่างบนใบหน้าเขา รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนมีชีวิต เธอถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ใต้เท้าดังกรอบแกรบ แสงจากหน้าต่างเริ่มดับลงอย่างช้าๆทั้งที่ยังกลางวัน อากาศเย็นลงราวกับมีหมอกเข้าปกคลุมทั่วห้อง และในเงามืดนั้นเสียงกระซิบของสามีเธอก็ดังขึ้นเบาๆข้างหู มาลัยเสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนเหมือนมาจากใต้เตียง หัวใจของมาลัยเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พจน์ยังคงยืนอยู่แต่สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไป แววตาของเขาไม่ใช่พจน์อีกต่อไป มันคือสายตาที่มาลัยจำได้ดี สายตาของสามีในคืนสุดท้ายก่อนเขาตาย เธอหายใจติดขัดความหนาวเย็นไหลผ่านทั่วร่าง คุณเป็นใครกันแน่ เธอถามเสียงสั่น พจน์ยิ้มช้าๆมุมปากยกขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ผมก็อยู่ที่นี่ตลอดเวลามาลัย เสียงนั้นกลายเป็นเสียงของสามีแทบจะในทันที กล่องไม้ที่มาลัยถืออยู่หล่นลงแตก ภาพถ่ายเก่าๆกระจัดกระจายเต็มพื้น ในนั้นมีรูปพจน์ แต่เป็นรูปที่ถ่ายกับสามีของเธอเมื่อหลายปีก่อน ในวันที่เขายังไม่ตาย มาลัยทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่นไม่หยุด เป็นไปไม่ได้เขาตายไปแล้ว เงาของพจน์ขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกครั้งที่เขาก้าวเสียงไม้ดังลั่นเหมือนห้องทั้งห้องกำลังจะพัง กลิ่นควันไฟแผ่วเบาออยขึ้นมาจากใต้พื้น มันคือกลิ่นเดียวกับคืนที่เกิดเหตุไฟไหม้ คืนที่สามีของเธอถูกไฟคลอกตายอยู่ในห้องนี้ มาลัยเงยหน้าช้าๆ เห็นพจน์ยื่นมือออกมาหาเธออีกครั้ง ผมกลับมาแล้วมาลัย เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธนาเศร้า หน้าของพจน์เริ่มบิดเบี้ยว ผิวหนังไม่ดำเริ่มเผยออกจากใต้ใบหน้าที่เคยเรียบเนียน และในแววตานั้นมีเพียงความแค้นที่ไม่จางหาย มาลัยกรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านเหมือนเสียงลั่นระฆังในวิญญาณ ประตูห้องปิดลงเองอย่างแรงจนฝุ่นปลิวกระจาย หน้าต่างสั่นสะเทือนเหมือนมีลมพายุพัดเข้ามา ไฟจากโคมเก่ากระพริบวูบวาบราวกับกำลังจะดับ และในเงาสะท้อนของกระจกแตกข้างเตียง มาลัยเห็นภาพของตัวเองกำลังยืนอยู่ข้างศพของสามี มือของเธอเปื้อนเลือด และรอยยิ้มเย็นเยียบของพจน์ยังคงอยู่ในกระจกนั้น มาลัยทรุดลงกับพื้น มือของเธอสั่นระริกมองภาพในกระจกด้วยดวงตาเบิกกว้าง ไม่ฉันไม่ได้ฆ่าเขา เธอพึมพำเสียงเบา แต่เสียงหัวเราะของพจน์กลับดังขึ้นแทนคำตอบ เสียงหัวเราะนั้นต่ำลึกและแผ่วเบาเหมือนมาจากหลายคนพร้อมกัน เธอลืมไปแล้วหรือมาลัยคืนที่ไฟไหม้ใครเป็นคนถือไฟแช็ก มาลัยส่ายหน้าอย่างแรง ภาพในหัวเธอเริ่มกลับมาคืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เธอเถียงกับสามีอย่างรุนแรงในห้องนี้เอง เขาตะโกนว่าเธอไม่เหลือค่าอีกแล้ว และในวินาทีนั้นเธอปัดตะเกียงน้ำมันล้มลงโดยไม่ได้ตั้งใจ เปลวไฟลุกพรึบกลืนทุกอย่างในพริบตา เธอหนีออกมาทิ้งเขาไว้ข้างใน มาลัยกรีดร้องสุดเสียง พอแล้ว เธอคว้ากระจกแตกขึ้นมาขว้างไปที่พจน์ แต่กระจกกลับทะลุผ่านร่างเขาเหมือนควัน พจน์เดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงาของเขาซ้อนทับกับเงาของสามีจนกลายเป็นหนึ่งเดียว ฉันไม่ตั้งใจ น้ำตาของมาลัยไหลอาบแก้ม แต่เธอทำไปแล้ว เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบาข้างใบหูของเธอ ลมหายใจเย็นเฉียดปะทะต้นคอ มาลัยสะดุ้งหันกลับมาแต่ไม่เห็นใครอีกแล้ว ทั้งห้องเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง ไฟในโคมดับลงเหลือเพียงแสงจากหน้าต่างที่ส่องจางๆ จู่ๆกล่องไม้ที่แตกบนพื้นก็ขยับ ฝาเปิดออกช้าๆ และข้างในนั้นมาลัยเห็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนั้น มันคือแหวนแต่งงานของสามีดำไม่ครึ่งวง และถัดไปคือกระดูกข้อนิ้วที่ยังมีเศษผิวหนังติดอยู่ มาลัยร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอคุกเข่าลงก้มหน้าแนบกับพื้น แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ตรงหน้าเธอไม่ใช่ห้องนอนเก่าอีกต่อไป แต่เป็นห้องโถงว่างเปล่าเต็มไปด้วยเถ้าถ่านและกลิ่นไหม้ ภาพถ่ายทั้งหมดละลายติดผนัง และในเงาควันหนาทึบ ร่างของพจน์ยืนอยู่กลางห้อง คราวนี้ในสภาพไม่เกรียมทั้งตัว เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือนั้นยื่นมาหาเธออีกครั้ง นิ้วไม่ดำขยับช้าๆราวกับเชิญชวน มาลัยถึงเวลาที่เธอต้องกลับบ้านแล้ว เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในใจของเธอ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงนั้นกลืนเข้ากับเสียงไฟที่เริ่มลุกใหม่อีกครั้งในห้องนั้น มาลัยพยายามถอยหนี แต่ขาของเธอหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นไหม้เข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก ควันหนาทึบลอยวนรอบตัวเหมือนสิ่งมีชีวิต เธอยกมือปัดแต่ควันกลับแทรกเข้ามาในลมหายใจ เสียงหัวเราะของพจน์ดังชัดขึ้นทุกวินาที เธอหนีไม่ได้มาลัยที่นี่คือที่ของเรา ดวงตาของเขาเปล่งแสงแดงคล้ายถ่านไฟ และเงาของเขาเริ่มลุกไหม้อีกครั้ง เปลวไฟค่อยๆลามมาที่พื้นไม้รอบตัวเธอ เสียงแตกดังเปรี้ยๆมาลัยหันซ้ายหันขวาพยายามหาทางออก แต่ประตูหายไปเหลือเพียงผนังไม่ดำทึบ อย่าทำฉันเลย เธอร้องขอเสียงสั่น แต่พจน์ยังคงก้าวเข้ามา ทุกย่างก้าวของเขาทิ้งรอยไม่ดำบนพื้น จนในที่สุดเขามาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ มือที่ไม่เกรียมของเขายื่นมาจับแก้มมาลัย ความเย็นและร้อนผสมกันจนเธอชาไปทั้งหน้า เธอสัญญาว่าจะอยู่กับฉันตลอดไป เสียงนั้นทั้งอบอุ่นทั้งน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน น้ำตาของมาลัยหยดลงบนมือของเขา ทันใดนั้นไฟกลับมอดลงเหลือเพียงความมืดเงียบงัน ทั้งสองยืนอยู่กลางเงาดำ รอบตัวมีเพียงเสียงลมหายใจที่ประสานกันช้าๆ จู่ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากชั้นล่าง คุณมาลัยครับผมมาช่วยซ่อมหลังคาตามที่นัดไว้ เสียงชายหนุ่มดังลอดขึ้นมา มาลัยสะดุ้งเธอเหลียวมองไปทางประตูที่เมื่อครู่ไม่มีอยู่ พจน์มองหน้าเธอเงียบๆ รอยยิ้มของเขาจางลงเหมือนรู้ว่าสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยน อย่าให้เขาเข้ามา เขากระซิบเบาๆ ที่นี่เป็นของเราแค่สองคน เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้งหนักกว่าเดิม คุณมาลัยได้ยินไหมครับ มาลัยมองพจน์อีกครั้งดวงตาสั่นไหว เธอเริ่มถอยหลังช้าๆ แต่พจน์คว้าข้อมือเธอไว้แน่น อย่าทิ้งฉันอีก น้ำเสียงนั้นแผ่วเหมือนเสียงร้องของคนที่จมอยู่ในไฟ มาลัยพยายามดึงมือกลับ แต่เมื่อเธอเหลือบลงมามอง มือของเธอกับมือของเขาเริ่มหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน มาลัยพยายามดึงมือออกสุดแรง แต่ความร้อนจากมือพจน์แผ่ซ่านเข้ามาในเนื้อจนรู้สึกเหมือนถูกหลอมละลาย เธอกรีดร้องสุดเสียงเสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วห้องไหม้ ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว ผนังบ้านเริ่มถล่มลงช้าๆ ไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้งแสงแดงแผ่คลุมทั่วห้อง พจน์จ้องตาเธอดวงตานั้นกลับเต็มไปด้วยความเศร้า ฉันไม่ได้อยากทำร้ายเธอมาลัยฉันแค่อยากให้เธอจำฉันได้ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปนุ่มนวลเหมือนเมื่อครั้งยังมีชีวิต มาลัยน้ำตาไหลพราก เธอยื่นมืออีกข้างแต่ใบหน้าเขาเบาๆ ฉันจำได้ฉันไม่เคยลืมเธอเลย ทันใดนั้นรอยยิ้มสุดท้ายของพจน์ก็ปรากฏขึ้น เปลวไฟรอบตัวค่อยๆมอดดับ เงาของพจน์เริ่มเลือนหายไปช้าๆ ขอบคุณที่ให้อภัยฉัน เสียงของเขาจางลงพร้อมกลิ่นควันไฟที่หายไปในอากาศ มาลัยทรุดตัวลงกับพื้น อากาศกลับมาเงียบสงัดมีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าที่เริ่มเดินอีกครั้ง เธอมองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติไม่มีไฟไม่มีเถ้าถ่าน บนพื้นมีเพียงแหวนไม่ครึ่งวงวางอยู่นิ่งๆ มาลัยหยิบมันขึ้นมาจ้องมองด้วยรอยยิ้มเศร้า ไปเถอะพักเถอะนะ เธอพูดแผ่วเบา จากนั้นเธอเปิดหน้าต่างให้แสงแดดส่องเข้ามา ลมอุ่นพัดผ่านผ้าม่านสีเก่า เสียงนกน้อยข้างนอกเริ่มร้องอีกครั้ง บ้านที่เคยเย็นเยียบกลับอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย มาลัยเดินลงบันไดไปเปิดประตู ช่างหนุ่มที่มาเคาะเมื่อครู่ยืนรออยู่ คุณมาลัยครับผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มาลัยยิ้มอ่อน ไม่มีอะไรจ้าแค่ฝุ่นมันเยอะไปหน่อย เธอหันกลับไปมองบันไดอีกครั้ง เงาเพียงเส้นเดียวทอดยาวลงมาถึงปลายเท้า แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆ คอยมองเธอด้วยความอ่อนโยนเช่นเดิม มาลัยยกมือแตะแหวนในมือ สายลมพัดเข้ามาเบาๆ เธอปิดประตูช้าๆ พร้อมรอยยิ้มสงบ เรื่องราวของความเสียใจและการให้อภัย จบลงพร้อมกับแสงเช้าที่สาดส่องเข้ามาในบ้านอีกครั้ง